น้องๆวง อาร์ พี จี สี่สิบเจ็ดอะน้องเชอ น้องโม แล้วก็น้องมิวเนี่ยเฮ้ยน่ารักงอ
โอ้ ยน่ารักอ่ะ
ทากะโทระบัตตาวู้ฮู้
มึงจะแปลงร่างเหรอ
ณป้ายรถเมล์จ๋องกับนนท์ยืนคุยกันอยู่ เฮ้ยไอ้นนท์กูเป็นห่วงมากเลยว่ะ
เป็นห่วงกูเหรอเพื่อนขอบใจนะเพื่อนนะ
ไม่ใช่เว้ยกูเป็นห่วงเรื่องน้องๆวง อาร์ พี จี สี่สิบเจ็ดอะซ้อมหนักจนป่วยต่างหากเล่าโดยเฉพาะน้องเชอน้องโมแล้วก็น้องมิวเนี่ยซ้อมหนักไปแต่ยังไหวนะคะทุกคนแต่ก่อนกินข้าวต้องกินยาก่อนอาหารเนี่ยสิ แฮชแท็กยาก่อนอาหารต้องกินยังไงกันนะ เฮ้ยน้องเชอถามเรื่องการกินยาก่อนอาหารเฮ้ยต้องรีบไปตอบแล้ว
แล้วมึงรู้เหรอว่ายาก่อนอาหารมันต้องกินยังไงอะ
ยาก่อนอาหารเนี่ยควรจะกินยาก่อนอาหาร สิบห้าถึงสามสิบ นาทีหรือตามที่ฉลากยาระบุ
เพราะอาหารมีผลต่อการดูดซึม
เฮ้ยไม่รู้อะแต่กูจะยิงมิกส่งกำลังใจให้น้องเขาแทนวู้ฮู้ทากะโทระบัตตา
อุ้ยมึงจะแปลงร่างเหรอมึงลีลาอยู่นั่นแหละมีคนไปตอบน้องก่อนแล้วเห็นปะเนี่ย เดี๋ยวไปตอบน้องโมกันด้วย
คันคอคันคองึกงึกงักงักยาหลังอาหารกินยังไงใครบอกได้บ้างคะแฮชแท็กยาหลังอาหาร
โอ้
เฮ้ยน่ารักงอ
ยน่ารักอ่ะ แล้วยาหลังอาหารมันกินเหมือนยาก่อนอาหารเปล่าวะเนี่ย
ยาหลังอาหารเนี่ยเป็นยาที่อาหารไม่มีผลต่อการดูดซึมจึงรับประทานหลังอาหารได้ครับควรจะกินหลังอาหาร สิบห้า นาทียกเว้นยาที่ระคายเคืองต่อกระเพาะอาหารเช่นยาแก้ปวดบางชนิดยาต้านอักเสบบางชนิดควรกินหลังอาหารทันทีและก็ควรดื่มน้ำตามมากๆเฮ้ยเจอแล้วจะไป มีคนไปตอบก่อนอีกแล้วว่ะ
โอ้ยอย่าไปยอมแพ้ดิเพื่อนยังเหลือน้องมิวอีกคนหนึ่งเร็วเร็วเร็ว
เชอกับโมเป็นยาเม็ดแต่ของมิวเป็นยาน้ำนะสิแฮชแท็กช้อนโต๊ะช้อนชายาน้ำ การกินยาน้ำเนี่ยต้องใช้ช้อนตวงยาครับหนึ่งช้อนโต๊ะไม่ได้หมายถึงช้อนโต๊ะกินข้าวนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะยาเท่ากับ สิบห้า ซีซีและหนึ่งช้อนชายาก็เท่ากับ ห้า ซีซีเพราะฉะนั้นใช้ช้อนตวงที่เภสัชกรจัดมาให้ก็จะดีที่สุดครับและที่สำคัญไม่ควรจิบยาน้ำจากขวดเพราะอาจจะทำให้เชื้อโรคจากปากและคอลงไปปนเปื้อนในขวดยาได้ อะไรวะมีคนมาตอบก่อนอีกแล้วอ่ะคนเดิมด้วยคนเนี้ย
โอชิมิวชัดๆเลยแบบเนี้ย
เฮ้ยต้องไปดูซะแล้วว่าใครเยอะเออเออ
เฮ้ย เขาคนนี้ก็คือคือคือ
นั่นนั่นนี่นี่มัน อาจารย์เจดนี่เอง
อาจารย์เจดนี่เอง
เฮ้ยมีหน้าละตอบโคตรไวเลยอ่ะ
นั่นนะดิ
สำหรับผมมิวเนี่ยเป็นนิรันดร์ครับโอ้โห ยาก่อนอาหารควรกินก่อนอาหาร สิบห้าถึงสามสิบ นาทีเพราะอาหารมีผลต่อการดูดซึมยาหลังอาหารควรกินหลังรับประทานอาหารประมาณ สิบห้า นาทียกเว้นยาที่ระคายเคืองต่อกระเพาะอาหารเช่นยาแก้ปวดบางชนิดยาต้านอักเสบบางชนิดควรกินหลังอาหารทันทีและควรจะดื่มน้ำตามมากๆหากลืมกินยาไม่ควรนำยามื้อที่ลืมมากินรวมกับมื้อถัดไปเพราะอาจทำให้เกิดอันตรายจากการได้รับยาเกินขนาด ยาน้ำต้องใช้ช้อนตวงที่เภสัชกรจัดมาให้ และไม่ควรจิบยาน้ำจากขวด เพราะอาจจะทำให้เชื้อโรคลงไปปนเปื้อนในขวดยาได้นะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากกองพัฒนาศักยภาพผู้บริโภค สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะพวกเธอ คลิกเลย